คนสำเร็จแบบพุ่งทะยานคิดแบบนี้ ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อได้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จแบบเร็วแรงยั่งยืนและยิ่งใหญ่ เขาจะคิดถึงภาพความสำเร็จนั้นในหัวก่อน ไม่ว่าปัจจุบันจะมีสถานการณ์อะไรก็ตาม คนสำเร็จจะมองความเป็นจริงนี้เป็นข้อมูล โอกาสและความท้าทาย แต่คนทั่วไปจะมองความเป็นจริงแย่ๆนั้น เป็นปัญหาหรือความล้มเหลวเพื่อแค่เอาตัวรอด ดังนั้นแทบ 24 ชั่วโมง คนสำเร็จจึงคิดแค่การโฟกัสเฉพาะความสำเร็จเท่านั้น เพราะถ้าเราโฟกัสถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นจะปรากฏในชีวิตจริง และขยายใหญ่ขึ้น เห็นบ่อยมากขึ้น และนำไปสู่การลงมือทำเพื่อความสำเร็จนั้นๆ ฉะนั้นสำรวจความคิดของคุณให้ดีๆนะครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสการคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ หากคุณต้องการพัฒนาความมั่งคั่งทั้ง 8 ด้าน และแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคม แต่ยังรู้สึกติดขัดไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม ผมมีแมนดาราอาร์ตแบบ PDF ที่จะช่วยฝึกสมาธิ และมีประโยค affirmation ทุกวันสำหรับการเติบโตรอบด้านของชีวิต หากสนใจทักเข้ามาสอบถามในบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์มั่งคั่ง 8 ด้านได้เลยครับ